สวัสดีครับนานะ วันนี้ก็พามาหมายเดิมอีกแล้ว เป็นหมายคล้ายๆนาน้ำท่วมนะ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นหล่มครับ ปลามันก็จะอาศัยอยู่แค่ตรงนี้แหละ บริเวณนี้แหละ เพราะว่าตรงอื่นตื้นหมดเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ กับ Hunter V.6 คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคัน Nemesis พัดเวทสิบยี่สิบนะครับ แล้วก็สาย อี สอง โคนอตพัด โอเค ติดตามรับชมครับ Hunter V.6 ฝนเพิ่งหยุดตกครับ ปลาไม่กินแปลกๆลากไม่กินต้องเคาะแบบกระชากฟอดฟอดฟอดอย่างเงี้ย กัดเฉยเลย อันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เนี่ยพอฝนตกปุ๊บปลาจะไม่ค่อยกินครับ ผมก็เลยแบบว่า เจิกมั่งอะไรมั่ง กระชากแรงๆมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็น หมายที่เขาตีไปแล้วนะเนี่ยผมก็เดินตีตามตูดมันคอยเก็บตามตูดมัน โอเค ถ่ายรูปครับ Hunter V.6 Hunter V.6 ฝนเพิ่งหยุดตกครับ ปลาไม่กินแปลกๆลากไม่กินต้องเคาะแบบกระชากฟอดฟอดฟอดอย่างเงี้ย กัดเฉยเลย โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V.6 กับคันที่เราใช้วันนี้ก็เป็นคัน Nemesis พัดเวทสิบยี่สิบนะครับ สาย บี สอง โคนอตพัด โอเค ถ่ายรูปครับ Hunter V.6
ถ้าโดนกบไม้เรียบร้อยเลยเมื่อกี้
มันมันกระทุ้งอ่ะ มันไม่ได้กัดบึ้มอ่ะ
ตัวใหญ่ออกเห็นตัวใหญ่ออกมากัดหลายตัวนะ
กัดไม่โดนใช่ไหม นี่ นี่ อันนี้ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เหมือนฝนมันแบบที่เนี่ยพอฝนตกปุ๊บปลาจะไม่ค่อยกินครับ เนี่ยนี้ฝนฝนเพิ่งหยุดผมก็เลยแบบว่า เจิกมั่งอะไรมั่ง กระชากแรงๆมั่งอะไรมั่งเงี้ยครับ ไม่พลาดครับ Hunter V.6 ฝากผลงานไว้ด้วยครับ
การแอบกัดไม่เห็นเลย ตัวลอยดิ
เต็มวงสวิง Hunter V หก ครับ อันนี้ก็เป็น หมายที่เขาตีไปแล้วนะเนี่ยผมก็เดินตีตามตูดมันคอยเก็บตามตูดมันเนี่ยเหลือแต่ตัวเท่านี้ <laughs> ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V หก ถ่ายรูปครับ แล้วหมายตรงนี้นะแปลกนะต้องตีแนวนี้เท่านั้นตีเดินไปตีแนวนู้นนะมาทางนี้ก็ไม่กินกูลองหลายรอบแล้ว
เดี๋ยวผมไปเอง
เดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยว Hunter V หก ตัวเล็กตัวน้อยก็ไม่พลาดครับ เวลามันกัดไม่ติดก็เคาะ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 ไปเดี๋ยวมันก็กัดโดนเองครับฝากผลงานฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter V หก ถ่ายรูปครับ